บอลลุยขึ้นมาแล้วครับ โอกาสที่ดีมากๆนะครับตรงนี้ เซฟได้แต่บอลยังไม่ไปไหนครับ ได้ประตูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับสุดท้ายยังเป็นประตูอยู่ดีครับ
แม่ถ้ามีโชคซะหน่อยครับไม่น่าจะเสียประตูนี้ครับเซฟแรกเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเป็น super save ตูไปเลยครับ
มาต้องบอกว่าหลังจากนี้แฟนๆลุ้นกันหนักเลยนะครับกับประตูขึ้นนำในช่วงท้ายเกมแบบนี้ ห้านาทีสุดท้ายครับยังมีอะไรที่พลิกผันกันได้เสมอครับห่างอีกแค่ลูกเดียว มาเตโอโควาซิช เอาละครับได้พาบอลขึ้นมา โอ้โหน่าเสียดายครับจบเกมแมนซิตี้เป็นฝ่ายชนะครับ
แม่รูปเกมอาจจะเหนือกว่าเล็กๆเลยครับแต่มันก็สูสีนะครับ วัดกันจนนาทีสุดท้ายครับโอ้โหกว่าจะมีผู้ชนะนี่เล่นเอาเหนื่อยเหลือเกิน